คือครูไม่รู้จังหวัดอะไรอ่ะครูคนหนึ่งเขาสัมภาษณ์เด็กเด็กๆอ่ะเด็กประมาณป
อืม
ปสามปสี่ปห้า
อืม
เด็กแบบก้าวไกลหมดเลยไม่รู้ยังไงนะเธอถ้าเธอมีสิทธิ์ถ้าเธอมีสิทธิ์เลือกตั้งอายุสิบแปดแล้วเธอจะเลือกพรรคอะไรก้าวไกลครับก้าวไกลก้าวไกลเจ็ดแปดคนก้าวไกลหมด
อืม อืม ไม่เดี๋ยวต้องแต่ต้องบอกเลยนะว่าอ่ะมีพี่มี
เออ เออ
มีพี่คนหนึ่งอ่ะเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่า
คือแต่แต่อันเนี้ยพี่แต่อันเนี้ยเด็กๆเขาให้เหตุผลเดียวกันเลยไม่อยากเป็นทหาร
อืม อืม อืม
เออไม่ได้ดูเรื่องอื่นเด็กๆคงคงไม่รู้เรื่องอื่นหรอก
ที่ที่โดนส่งต่อกันไปอ่ะเออมันจะมีการส่งต่อไปเนี่ยในช่วงในช่วงเนี้ยเอ่อที่บอกให้ครอบครัวและพ่อแม่เลือกพรรคก้าวไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในโลกออนไลน์จะเห็นไหมในโลกออนไลน์เนี่ยถ้าเล็กไปอ่านข่าวอะไรก็ตามนะแล้วเล็กเปิดไปดูในคอมเมนต์เนี่ย
อันไหน อ๋อ อืม เออ
คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์จะต้องมีเลือกพรรคก้าวไกลเลือกพิธาเป็นนายกเลือกอะไรอย่างเงี้ยคือไปทุกข่าวโดยเฉพาะกับข่าวที่แบบสุดเล็กไปอ่านเรื่องดาราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเด้งไปอ่านเนี่ยดาราเลิกกันแล้วก็อยากรู้คนหรือว่าบางทีก็อ่านเจ๊มอยอ่านอะไรเงี้ย
เออ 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 เออเออเออ
ที่คนฉันอยากรู้อ่ะฉันต้องดูในเมนต์เพื่อที่เขาบางทีก็อาจจะบอกใบ้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
มีแต่เรื่องนี้ คือไปแทรกทุกอย่าง
เออ
จนตอนเนี้ยพอหลังๆมาเนี่ยคนเริ่มว่าแล้วว่าบอกว่าคือมันเยอะเกินเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ยมีมารยาทหน่อยไหมเออตอนนี้คนเริ่มโจมตีกลับแล้วว่าว่าเฮ้ยมีมารยาทหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ อ๋อ คือคือพี่อย่างเล็กอะอ่านทวิตเตอร์นะปกติอะเราก็ไม่ได้ตามหลายอันหลายคนเลยนะปรากฏว่ามาโผล่ใน
อืม อืม อืม
feed เราเฉยเลยแล้วแบบเป็นเป็นแบบฝั่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้สนับสนุนก้าวไกลอะ
อืม อืม
จะเยอะมากขึ้นทวิตเตอร์เราบอกเฮ้ยฉันไม่ได้ติดตามคนนี้
อืมไม่หรอกมันก็คง เอาเอาไปต้องยอมรับไงคือพรรคก้าวไกลเขาจะเก่งในเรื่องของโซเชียลมีเดียมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมีทีมอยู่แล้วล่ะแล้วคงตั้งแบบทีมอะในการในในการ
เออ เออเออ เออ เออ
ลงในโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นน่ะโอ้โหมันคงวางระบบเพราะว่ามีมีลูกของน้องนักข่าวคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังบอกมาเล่าให้มาเล่าให้พ่อเขาฟังอะ
เออ เออเออ เออ
แล้วน้องคนนี้เขามาเล่าให้ฟังบอกโหนี่ลูกมาเล่าเลยนะบอกว่าคือดูไปที่ไหนเนี่ยมีแต่เรื่องของก้าวไกลเนี่ยคือเต็มไปหมด
เออ
จนกระทั่งเห็นมาที่เขาปั่นไอ้ตรงแฮชแท็กออกมาแฮชแท็กเนี่ยจะติดอยู่ระยะหนึ่งประมาณสองสามวันมั้ง
เออ เออ เออ
ก้าวไกลทั้งแผ่นดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่เป็นแฮชแท็กที่แบบขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งแต่พอเจอกรณีของคุณพิธาไปเนี่ยคือหายไปเลย
เออ เออ เออ
คือแฮชแท็กนี้ปลิวหายไปเรียบร้อย
ใช่อย่างโหเนี่ยคือเล็กก็รู้รู้เลยว่าโหคือปกติเรารู้อยู่แล้วว่าอะกองทัพของก้าวไกลเนี่ยในด้านในด้านโซเชียลเนี่ยแบบเออต้องเป็นที่ยอมรับเลยคือเชื่อได้ว่าเขาก็ต้องรู้เรื่องของระบบไอ
อืม อืมใช่เขาเก่งมาก อ่า อืม
เอไอ
อืม
อ่ะเรื่องบอทที่เขาดูแลเพราะฉะนั้นปุ๊บคือพอถ้า
อืม อืม
feed ข้อมูลเข้าไปปุ๊บมันก็จะอ่านอย่างเช่นอ่ะบางทีเนี่ยเราอยากอ่าน
อืมอืม อืม
ความคิดเห็นในต่อฝ่ายต่อต้านรัฐบาลแล้วก็เข้าไปอ่านปุ๊บพอนั่นเสร็จอ่ะมาฮึม
อืม อืม มันจะโผล่ขึ้นมาเลย
มาฮึม
คือไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยไม่แสดงว่าแต่ละพรรคการเมืองไม่มีการตั้งทีมอ่ะเหมือนกองทัพ
อืม
โลกออนไลน์อ่ะไม่มี
เออเออ
คือมีแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยอยู่พรรคเดียวเพราะเราเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะไปเปิดข่าวทั้งสิ้นมีแต่คอมเมนต์เรื่องพวกนี้ทั้งสิ้น
เออ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งถอย
ข่าวดารงดาราเนี่ยไปดูเลยดีในเม้นต์มีหมด
ที่ ถอยหลังไปสักเดือนหนึ่งอ่ะคือมีความรู้สึกว่าเรื่องของคุณพิธาเนี่ยเต็มไปหมดเลยคือทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่คือสมัยแบบคืออันนี้เป็นด้านดีนะแบบออกมาเต็มไปหมดเลยบทสัมพงสัมภาษณ์เราก็เฮ้ยเอา
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่ตอนที่ตอนเป็นคุณธนาธรอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยคุณธนาธรอ่ะคือผู้นำตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแกโดน
อืม เออ ตอนนั้นอะไรนะฟ้าของพ่ออะไรนะ
เออพ่อของฟ้า
พ่อของฟ้า
นั่นแหละคือแบบทุกอย่างเลยจนจนภาพของคุณพิธาเนี่ย
อืม
drop ไปเลยในช่วงนั้น
อืม
และตอนที่คุณธนาธรโดนโดนตัดสิทธิ์โดนตัดสิทธิ์ไปเนี่ยคือตอนนั้นเล็กอะเอาแค่ความรู้สึกส่วนตัวนะเรามองว่าเฮ้ยเหมือนพิธาไงก็ไม่เท่าธนาธรหรอกอ่าตอนนั้นความรู้สึกเราในแง่ของการความดังหรือว่าความเป็นที่ยอมรับอะแต่ว่ามาวันนี้เฮ้ยทำไมคุณดูเขาชูคุณพิธาแบบ
อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม
เหมือนแบบประหนึ่งคุณธนาธรเลยนะเออ
อ่ะก็เขาเป็นแคนดิเดตนะ
ใช่ไงแต่หมายถึงว่าโดยโดยความสำความสำคัญในในในกลุ่มเคลื่อนไหวของเขาอ่ะคุณธนาธรก็น่าจะยังเป็นเฮดหลักไงแต่วันนี้เหมือน
อืม อืม แหมเขาก็ต้องชูกันในเมื่อเขาเป็นแคนดิเดตอ้าวเขาก็ต้องชูอยู่แล้ว
เออ ใช่ใช่ แล้วอีกอันนึงนะมัน
คือต้องต้องยอมรับในแง่ของศักยภาพอะในโลกออนไลน์ของทางพรรคก้าวไกลเขามากอืม
เออ ใช่แล้วแล้วอันนึงอ่ะคือที่ได้คิดก็คือมันมีแชร์คลิปการร้องเพลงคู่กันระหว่างคุณธนาธรกับคุณพิธาแล้วเราก็รู้กันอยู่ดีว่าอยู่แล้วคุณธนาธรเนี่ยร้องเพลงไม่ค่อยตรงคีย์ใช่ไหม
อืม อืม เออคอยร้องเพี้ยนเออ
เออแต่คุณพิธาก็พยายามหาคีย์อยู่แล้วก็ใช้วิธีว่าดึงไมค์คุณธนาธรลง
อืม อืมอืม อืม
ว่าหยุดก่อนฉันจะหาคีย์อ่ะคือมันความรู้สึกว่าถ้าถ้ามันมีความเกรงใจกันอาจจะไม่ทำแบบนั้น
อืม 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 ไม่หรอกอันนั้นคุณเขาเป็นงานเขาขำๆโอ้ย
สนิทกันเหรอเขาสนิทกันเหรอ
ไม่เพราะว่าทุกคนเนี่ยคือรำคาญคุณธนาธรทั้งนั้นอะถ้าไปดูตามคลิปเนี่ยเพราะว่าทำเรื่องเมาอยู่คือทุกคนเนี่ยจะมองเป็นเรื่องตลกเออ
เหรอ เออ เออ อ๋อเป็นเรื่องตลก
มันเป็นเรื่องขำๆคือถ้าคนนี้มานะเมื่อไหร่แหละเออเป็นที่รู้กันอยู่แล้วอืม
แบบ เออแต่ใช่แต่ถ้าเรื่องเรื่องธนาธรเรื่องคุณธนาธรที่แบบร้องเพลงเนี้ยแต่เล็กว่าชอบนะเวลาดูขำดี
อืม อืม อืมอืมเออนั่นแหละเพี้ยนแบบสุดๆอ่ะ
แต่แบบเห็นเห็นดึงเห็นดึงไมค์ลงหยุดก่อนแล้วตัวเองก็หาหาไมค์อ๋อเป็นแนวขำเรามีความรู้สึกว่า
เออ อืมอืม อืม อ๋อไม่มีอะไรโอ้ยมันเป็นเรื่องสนุกเฉยๆ
คือไม่เล็กก็นึกภาพถึงคุณ
อืม
เนวินคุณเนวินเตะตูดเตะตูดพี่พี่หนูอนุทินเลยว่าเอ๊ะความสัมพันธ์จะคล้ายๆกันหรือเปล่าอืม
อืมอืม อืม อืม อืมอ่ะแต่ทีนี้มาเรื่องของคุณพิธาอ่ะต้องเข้าเรื่องนี้เลย
อ่ะกลับมา อ่า อ่า
อ่าคุณพิธาเนี่ยที่ไปสัมภาษณ์รายการคุณสรยุทธ์เนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เคยให้สัมภาษณ์ดันมีคนไปขุดเอา
เออแหม่มสุริวิภาใช่ไหม
เออที่คุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์คุณแหม่มสุริวิภาเอาไว้มันก็เป็นการเหตุการณ์ในเหตุการณ์เนี่ยโยงใยไปถึงเหตุการณ์รัฐประหารสิบเก้ากันยา
อืม สี่เก้า
สองห้าสี่ เก้า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือหลายคนก็สงสัยมากนะ ที่คือคุณพิธาเองก็พยายามจะชี้แจงแต่ว่าไอ้คำชี้แจงของคุณพิธาที่มีออกมาเนี่ยเป็นการชี้แจงแค่เรื่องวันที่มาไม่ทัน
เออ
เออแต่ว่าในหลายประเด็นมากเลยที่คุณพิธาไม่ไม่มีการชี้แจงซึ่งเป็นเรื่องที่ยังคงเป็นข้อสงสัยกันอยู่
อืม อืม
โดยเฉพาะอะเอาแค่เรื่องวันเสียชีวิตของคุณพ่อเนี่ย
อืม
ซึ่งในหนังสืองานศพเคยเขียนเอาไว้เขาเพื่อนพ่อเขาออกมาบอกว่าเดี๋ยวผมมีหนังสืองานศพหนังสืองานศพเนี่ยยืนยันไว้ว่าคุณพ่อคุณพิธาเสียวันที่สิบเก้าเอ้ยเสียวันที่สิบแปด
อ่า อืม
เสียวันที่สิบแปดซึ่งถ้าเกิดว่าคุณพิธาอยู่ที่สหรัฐจะต้องเป็นวันที่สิบเจ็ด
อืม
อย่างที่นิวยอร์กเนี่ยนิวยอร์กจะช้ากว่าประเทศไทยสิบเอ็ดชั่วโมง
ค่ะ
นั่นหมายความว่าอ่ะถ้าเสียวันที่สิบแปดก็จะต้องเป็นเวลาใน สหรัฐอเมริกาคือวันที่สิบเจ็ดแต่ทำไมคุณพิธาถึงออกมาบอกวันที่สิบเก้า
อืม
เออคือหลายคนก็มองว่าเฮ้ยก็เพื่อที่คุณพิธาเนี่ยจะมาโยงกันกับเหตุการณ์รัฐประหารหรือเปล่าแล้วโยงขึ้นมาเพื่ออะไร
อืม อืม
เออเนี่ยมันก็เป็นข้อสงสัยข้อสงสัยหนึ่ง ซึ่งกับไอ้ประเด็นประเด็นนี้มันจะไม่เป็นประเด็นเลยถ้าคุณพิธาไม่พูดขึ้นมาเอง
ใช่
ไม่หยิบยกขึ้นมาเองจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องเป็นราวและแถมไอ้การหยิบยกของคุณพิธาเนี่ยมันยังเป็นการปรุงแต่งในหลายเรื่อง
อืม
เออเพราะว่า เรื่องที่จะมีน้ำหนักอย่างมากก็คือคำพูดคุณปานปรีนั่นแหละเพราะคุณปานปรีเป็นหัวหน้าคณะ
อ๋อ ใช่
หัวหน้าคณะในการเดินทางที่แบบคุมเครื่องในการเดินทางกลับมายังประเทศไทย แล้วก็มันก็แบบน่าสงสัยทั้งเรื่องที่คุณพิธาบอกว่าเป็นผู้ช่วยของอาจารย์สมคิด
อืม
เออซึ่งในช่วงนั้นนะคุณพิธาก็เรียนหนังสืออยู่นะจะเป็นผู้ช่วยไงแล้วเนี่ยล่าสุดอ่ะคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยก็บอกว่าได้ไปตรวจสอบแล้วตำแหน่งทางด้านการเมืองอ่ะในทำเนียบรัฐบาลไม่มีชื่อของคุณพิธาอยู่เลย
อ่า อืม
เพิ่งโพสต์เมื่อคืนที่ผ่านมา
ค่ะอืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือทางคุณปานปรีเนี่ยก็ระบุชัดเจน
อืม
ว่าวันที่คุณพิธามาเนี่ยคือมีคนมาบอกฝากว่าเป็นหลานของคุณพดุง
ใช่
และคุณปานปรีไม่ได้พูดคนเดียวคือไปถามน้องนักข่าว
อืม
คือคุณพิธาเนี่ยคงจะลืมไปว่าคนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยเขายังไม่ตาย
อยู่ยังมีชีวิตกันอยู่
เขายังมีชีวิตกันอยู่
แล้วมีเยอะด้วย
ทุกคนใช่
อ่า
แล้วก็ไปคุยกับน้องนักข่าวนะคะนักข่าวเองก็อยู่บนเครื่องลำนั้น
อ่าอ่า
เออซึ่งเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยจะเล่าให้ฟัง
อืม
คือน้องนักข่าวเขาจะเล่าเลยนะบอกว่า คือพอหลังจากที่เกิดรัฐประหารขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
อืม
วันนั้นน่ะจะเป็นวันที่คุณทักษิณจะต้องขึ้นพูดในที่ประชุม ยู เอ็น
ที่นิวยอร์กอ่านิวยอร์กอ่า
เมื่อมีรัฐประอ่าในเมื่อพอมีรัฐประหารเกิดขึ้นแล้วคุณทักษิณก็ไม่สามารถที่จะขึ้นพูดได้
อืม
อ่าทีนี้ คุณทักษิณเองอ่ะต้องใช้เวลาคิดอยู่นานมากน้องบอกเลยว่าว่าจะทำยังไง
อืม
จะกลับไปไหม
อืม
เออแล้วคุณทักษิณเนี่ยก็ดูเหมือนว่าคือคิดตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไม่กลับแต่ทีนี้ฉันจะไปไหนดี
ค่ะ
ก็ใช้เวลาคิดเนี่ยอยู่นานพอคิดออกปุ๊บว่าจะไปลอนดอนไปที่อังกฤษ
อ่า
ทีนี้เครื่องบินมันก็ต้องวางรูทในการบินใหม่
ใช่
และพอวางรูทในการบินใหม่ปุ๊บเนี่ยมันต้องขออนุญาตและการขออนุญาตที่จะจะไปเส้นทางนู้นเส้นทางนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
แต่นี่มันอยู่ในอีกสถานะหนึ่งซึ่งน้องบอกว่าโอ้โห
เออโดนรัฐประหารแล้วอ่า
ต้องอยู่ในสนามบินอยู่ในเครื่องบินเนี่ยคือนานมากเพื่อรอ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดดูนะว่าคือคุณพิธาเนี่ยรู้ว่าคุณพ่อเสียตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดคือคุณพ่อเสียวันที่สิบแปดก็คือวันที่สิบเจ็ดในสหรัฐเนี่ย
อ่า
แล้วมาติดเครื่อง วันที่ยี่สิบนะ ใช่ไหมอยู่ที่นิวยอร์กอะคือยี่สิบแล้วว่า
ใช่ ใช่เพราะว่าคุณทักษิณช่วงนั้นเนี่ยก็ใช้ใช้เวลาในการประสานกับทางคมช
อืม อืม อ่า
ว่าจะไงต่อรองมีการต่อรองเพราะว่าคุณคุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นพยายามโทรหาพลเอกสนธิแต่พลเอกสนธิไม่คุยก็เลยได้คุยกับพลเอกวินัยพัทยกุลซึ่งเป็นเลขาครมเอกเลขาคมคมชในเวลานั้นซึ่งคุณทักษิณนะบอกเลยว่าคือจะกลับแต่แต่แต่คุณบิ๊กตุลเนี่ยพลเอกวินัยนะบอกว่าอย่าเลยมันมีปัญหาเพราะฉะนั้นคุณทักษิณก็เลยต่อรองว่า
อ่า อืม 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 อืมอืมอืม เลขาคมชอ่า อืม อืม
ผมขอว่าลูกผู้ชายนะ
อืม
ผมจะไม่กลับ
อืม
แต่อย่าทำอะไรครอบครัวผม
อืม
อ่าคุณรับปากได้ไหมอะไรเงี้ยพลเอกวินัยก็บอกว่าอ่ะมันให้เป็นก็คือไม่เชิงรับปากแต่ว่าให้เป็นไปตามเรื่องข้อกฎหมายถ้าไหนผิดไม่ผิดคุณทักษิณก็เลยอ่ะงั้นผมจะไปลอนดอนแต่ว่าเครื่องนี้จะกลับไปประเทศไทยแต่เราไม่รู้แต่แกไม่ได้พูดว่าให้ดูแลอะไรยังไงหรือเปล่าเออช่วงนั้นก็เหมือนแบบว่าช่วงวันสองวันน่ะเป็นช่วงที่คุณทักษิณก็คิดแผนแหละอืม
อืม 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 ใช่ เพราะว่าคือติดอยู่ที่สนามบินกันนานๆมากสำห่รับบรรดาคณะนะ
ใช อ่า อืม
ของคุณทักษิณเนี่ยโอ้น้องเขาจะเล่าให้ฟังเลยแล้วเขาก็จำได้เลยเขาก็จะเล่าเลยบอกว่าเนี่ยมีคนมาฝากให้คุณพิธาเนี่ยขึ้นเครื่องฝากเนี่ยโดยบอกว่าเป็นหลานของคุณพดุง
ค่ะ ค่ะ อ่า
เออคุณพดุงเนี่ยก็เป็นเลขาคนสนิทของคุณทักษิณ
ใช่
เออนะก็ฝากมาเพราะนั้นทุกคนเนี่ยคือรู้กันหมดเลยสถานะของคุณพิธา
อืม ค่ะ
ว่าคือหลานของคุณพดุงคือตอนนั้นคนก็ไม่ค่อยสนใจหรอกก็จะเป็นเหมือนเด็กคนนึงอะ
อืม เออ
เออที่ติดเครื่องมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็พอเครื่องขึ้นปุ๊บเนี่ยอ่ะก็บินไปส่งคุณทักษิณที่ลอนดอนแล้วก็กลับมาที่บอนหก
เออ เออ ค่ะ
เครื่องมาลงที่บอนหกทีนี้เครื่องพอเครื่องมาลงบอนหกเนี่ยเรายังจำได้ในวันนั้นที่อยู่ที่ทำเนียบเลย
เออ
แล้วรู้แล้วว่าเออเดี๋ยวเครื่องมาลงตอนบ่าย
เออ
คือ ก็จะมีทหารเนี่ยขึ้นไปตรวจบนเครื่องเพราะมันมีข่าวลือออกมาว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะกลับมาบนเครื่องก็ได้
อ๋อเอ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 อเหมือนเหมือนแบบปลอมๆเนี่ยมาเงียบๆแอบ
อาจจำได้ไหมจำได้ไหม เออ เออบางทีเออบางทีอาจจะกลับมาด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทหารเขาก็ต้องขึ้นไปตรวจ
เออเออ อ่า
เพื่อความปลอดภัยแล้วถามว่าทหารก็สนใจคุณพิธาไหมน้อง
เออ อืม
เขาไม่ได้สนใจอะไรก็คือเด็กคนนึง
อืม อืม
ซึ่งแบบไม่ได้แบบ ถ้าอย่างจะสนใจเขาก็ต้องสนใจอย่างคุณปานปรีเงี้ยคือคุณปานปรีตอนนั้นก็เป็นที่รู้จักกันนะคือคุณปานปรีเป็นที่รู้หลานของคุณพลเอกชาติชายลูกเขยเออลูกเขยพลเอกชาติชาย
อ่า เออเออเออ ค่ะ เออเออ
เออแล้ววันนั้นเนี่ยพอหลังจากที่ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วทุกอย่างผ่าน
อืม
ก็ลงมาจากเครื่องไม่มีใครโดนกักตัวน้องก็ยืนยันไม่มีใครก็จะผ่านแค่กระบวนการเหมือนตมเวลาเข้าประเทศอ่ะ
อืม อ่า
อาจจะแบบเออตรวจกระเป๋าแล้วก็ลงที่แบบเหมือนเวลาเราออกนอกออกเข้าประเทศอ่ะเออเวลาเราเข้าประเทศแค่นั้นจบ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้มีการกักตัวใดๆทั้งสิ้นน้องก็ถามจะกักตัวไปทำไมอ่ะคุณพิธาซึ่งตอนนั้นเป็นเด็กคนนึงอ่ะ
เออ เออยังไม่เป็นที่รู้จักด้วย
เออ ใช่ ถามว่านานไหมน้องก็ไม่นานนะ
จะคือจะว่าโดนเพ่งเล็งเพราะเป็นหลานพี่ดวงมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าเนาะยังเด็กยังเรียนอยู่
อืม อืม ไม่ถ้าเกิดจะโดนเพ่งเล็งเนี่ยมันก็จะต้องโดนเพ่งเล็งอย่างอย่างคุณปานปรีเงี้ยเออน่าจะโดนมากกว่าใช่ไหมอืมอืมแล้วน้องเขาก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรเลยนะก็ผ่านทุกคนก็ผ่านเรียบร้อยปกติดี
เออเออ ใช่ เออ เออ อืม
เออแล้วคุณปานปรีเองก็ยังยืนยันอีกข้อหนึ่งที่คุณพิธาพูดก็คือเรื่องของการอายัดทรัพย์สิน
อืม ค่ะ
เออก็บอกว่า ถ้าเขาจะอายัดเนี่ยเออคุณปานปรีน่าจะเป็นเป้าหมายมากกว่าใช่ไหม
เออ
คุณปานปรีก็บอกว่าไม่มี
อืม
เพราะนั้นเขาจะอายัดเออคุณพิธาไปทำไม
เออ
เออมันก็เป็นข้อสงสัยอีกอย่างแล้วมีการออกมายืนยันจากคุณเรืองไกรด้วยเพราะคุณเรืองไกรเนี่ยบอกเลยว่าคือช่วงนั้นเนี่ยคุณเรืองไกรทำงานอยู่ที่สตง
อืม อ๋อ
คือถ้าหากว่าคุณจะโดนอายัดทรัพย์สินเนี่ยมันจะต้องมีคำสั่งคมช.ออกมาในการอายัดทรัพย์สินซึ่งผมไม่เห็นชื่อของคุณพิธาแล้วก็คนในตระกูลลิ้มเจริญรัตน์เลย
เออเออเออ ลิมเจริญรัตน์เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นคำยืนยันออกมาจากทางด้านตัวคุณเรืองไกรซึ่งเมื่อวานนี้ทั้งคุณเรืองไกรทั้งคุณศรีสุวรรณก็ไปยื่นเรื่องกับทางกกต.ให้สอบคุณพิธา
อืม
ว่าการกระทำครั้งนี้มันน่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้ง
เออพูดความไม่จริงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่เออ
อืม
ก็เหมือนแบบพูดแบบปรุงแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อชักจูงจูงใจในเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งมันเป็นปัญหาอยู่นะเนี่ยคือลำบากอะเอาต้องบอกเลยต้องบอกความจริงเลยว่ามันลำบากสำหรับตัวคุณพิธามากเพราะทุกอย่างเนี่ยมันมัดตัว
เออ อืม
มัดตัวคุณพิธา
ตอนนี้ได้ฉายาพิธาคิโอไปแล้วนะคะในโซเชียลเนี่ยมีคนทำเป็นภาพพิธาคิโอทำให้เล็กนึกถึงถั่วเลยพิธาซิโอ
อืม อืม ต้องบอกคือตอนแรกเนี่ยเขาแฮชแท็กเนี่ยยังอันดับหนึ่งอยู่เลยนะพอเจอเรื่องคุณพิธาเข้าไปเนี่ยกระเด็นเลยอะ
เออ อืม
เออก้าวไกลเนี่ยก้าวไกลทั้งแผ่นดินเนี่ย
แล้วแล้วคุณพิธาเขาออกมาชี้แจงเพิ่มเติมมาตั้งแต่เจอ
เขาชี้แจงเพิ่มเติมแต่ว่าไม่พูดถึงเรื่องประเด็นนี้เลยไงก็จะพูดแค่ว่าเนี่ยกลับมาไม่ทันจริงๆเออกลับมาไม่ทันจริงๆกว่าจะกลับมางานพ่อคือพูดแค่ประเด็นเนี้ยประเด็นเดียว
อ๋อ อืม คือจริงๆอ่ะคือโอเคมางานงานมางานพ่อช้าเนี่ยแต่คือมันน่าจะเป็นเหตุผลของที่ช่วงนั้นคุณทักษิณกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงถึงบิน
อืม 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 นี่แต่จะบอกนะถ้าเป็นใจเรานะ
บินกลับ อืม
ซื้อตั๋วเครื่องบินนะกลับมาเหอะ
อืม
คือแต่จะบอกว่าไม่มีเครื่องบินบินตรงแต่ขอโทษนะใช้เวลาแค่วันเดียว
อืม
จำได้ปุรดมเนี่ยเคยไปอยู่ที่
อ่า
ที่อเมริกาเหมือนกันเออ
เออ
ตอนนั้นไปอยู่ที่ไหนที่เวอร์จิเนียอ่ะเวอร์จิเนียก็ดีซีแล้วก็จะบินที่ดีซีใช่ไหมจากดีซีเนี่ยมันจะมีเครื่องเนี่ยบินมาถามว่าไม่ได้บินตรงแต่ไม่ไปเปลี่ยนเครื่องที่ญี่ปุ่นซึ่งใช้เวลาประมาณ
เออ เออ อ่า อืม
ห้าหก ชั่วโมงเลย
อ่า
คือบินประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสามชั่วโมง
เออ
บินมาถึงก็วันหนึ่งแล้วเนี่ยคือคุณน่ะเสียเวลากับการที่ต้องไปหลอกคุณทักษิณตัดสินใจอ่ะปาเข้าไปกี่วันแล้ว
อืม เออ ใช่
วันหนึ่งเนาะ
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณทักษิณกว่าจะออกจากที่นู่นมาวันที่ยี่สิบอ่ะ
เพราะใช่เพราะว่าคืนเพราะว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยโอเคบ้านเราการรัฐประหารเนี่ยถูกประกาศออกมาในห้วงค่ำของวันที่สิบเก้ากันยาใช่ไหมแต่ว่าฝั่งคุณทักษิณก็ยังเป็นสิบเจ็ดไอ้สิบเจ็ดตอนตอนไอ้สิบสิบสิบแปดตอนตอนบ่ายอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยที่ที่ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณก็คือพยายามจะสู้สู้รัฐประหารด้วยการอัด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 คลิปอ่ะอัดเทปเพื่อจะมาประกาศในช่องเก้าว่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินปลด
อืม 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 อืมอืมอืม อืม อ๋อเอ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 อ
ปลดปลดผบทบ
อืมอืม
ปลดอะไรแล้วก็ตั้งคุณชิดชัยวรรณสดิษฐ์อ่ะแต่ว่าพอที่ช่องเก้านี่แหละแล้วก็โดนโดนทหารตัดไปก่อนเนี่ยก็เลยประกาศไม่ได้
อืม อืม อืมอืม ไม่เพราะตอนนั้นเขาจะไปตั้งไปตั้งค่ายสู้กันอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดไง
เออ ที่ทัพไทยใช่ตอนนั้นเนี่ยมีการตั้งวอลลุ่มใช่มีการตั้ง
ผบสูงสุดอ่ะ ผบสูงสุดอ่ะ
มีการตั้งวอลลุ่มที่กองทัพไทยตรงแจ้งวัฒนะโดยบิ๊กบิ๊กต่อยพลเอกเรืองโรจน์มหาสลานนท์เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดซึ่งก็ชัดเจนว่าตอนนั้นบิ๊กต่อยพลเอกเรืองโรจน์เนี่ยเขาอยู่ฝั่งฝั่งฝั่งรัฐบาล
อืม อืมอืม เออเออน่าใช่ใช่ อืม อืม เออ
เออเขาก็รวบรวมเลยเพราะว่าตอนนั้นเล็กก็ไปเฝ้าอยู่ตรงนั้น
อืม
เขาก็รวบรวมเลยแล้วก็เราก็จะคอยสังเกตว่าเฮ้ยนี่รถใครมาร่วมกับคณะต่อต้านรัฐประหาร
อืม อืม แต่ตอนนั้นเขาก็เข้าไปขอเนี่ยกับเนี่ยพลเอกเรืองโรจน์นั่นแหละว่าให้ยอม
ใช่แล้วคือ คือพลเอกเรืองโรจน์เนี่ยตอนแรกกะจะสู้แล้วเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยโทรมาเลยให้สู้
อืม อืม
แล้วก็ให้ระดมกำลังเพราะว่าตอนนั้นกำลังเพื่อนคุณทักษิณเนี่ยเป็นผบพลหนึ่งอยู่แต่ปรากฏว่าบิ๊กโอเนี่ยพลตรีตอนนั้นเป็นพลตรีพลุนสุวรรณทัศน์เนี่ย
อืม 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 อืมอืม
โดนทหารบล็อกไปแล้วจับไปคุมตัวเรียบร้อยแล้วก็ออกอาวุธอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าก็พยายามจะสู้แต่ทหารฝ่ายปฏิวัติอ่ะก็เอารถถังมาล้อมเลย
อืม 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 อืม
เพราะว่าตรงนั้นถ้ามันมีหน่วยปตออยู่แล้วด้วยแล้วก็เอาเอาหน่วยอื่นเนี่ยมาล้อมด้วยจนที่สุดเนี่ยก็เลยตัดสินใจไม่ต่อสู้แล้วก็ตามเข้าวังแต่ไม่ทัน
อืม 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 อืม
ไม่ใช่ไม่ทันนะเขาไม่ให้เข้าเออก็เลยแบบ
อืม อืม อืม
นั่นแหละ